ถ้าวันนี้โมอยู่โมจะอาจจะเจอเขาโมจะอยู่เจอไหมอะหรือว่าไง
ไม่เจอค่ะ
เพราะว่า
ไม่ขอเจอเลยใช่ไหมคะโม
ไม่ไม่เจอดีกว่าเจอ
หรือไม่ได้อยากจะฝากถามเขาไหมอะเอา
เจอเดี๋ยวบวกนะ โมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดใครนะคะ สิ่งที่โม
I'm changing who I am.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.